ลูกจ๋า Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลูกจ๋ามาพร้อมกับชุดทำพวงกุญแจสุดน่ารัก แค่เห็นตุ๊กตาตกแต่งก็ละลายแล้วค่ะ น่ารักไม่ไหว ตัวพวงกุญแจเราจะใช้เป็นแผ่นพลาสติกขุ่น ห้าแบบห้าลายกันไปเลยค่ะ มาพร้อมกับกาววิปครีมทั้งห้าสี แบบไม่ซ้ำ ตาม character ตัวการ์ตูนเลยค่ะ และของตกแต่งเพิ่มความน่ารักฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ครีมหนีบค่ะ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ลูกจ๋าด้วยนะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มอันแรกกับพวงกุญแจลายดอกไม้ พี่ลูกจ๋าใช้กาววิปครีมสีฟ้า บีบลงไปให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ ไหนใครพอจะเดาได้ไหมเอ่ย ว่าเป็นตุ๊กตาตัวไหน น้องชินนามอนนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาตกแต่งด้วยโบ กับลูกปัดและเพชร ในโทนสีฟ้า สีขาว และสีน้ำเงินค่ะก็จะได้พวงกุญแจน้องชินนามาแล้วค่ะ น่ารักไหมเอ่ย ไปต่อกันด้วยน้องปอมปอมปุริน ใช้แผ่นพลาสติกรูปหมี ละเลงด้วยกาววิปครีมสีเหลือง สีประจำของน้องปอมปอม แล้วก็ตกแต่งในโทนสีฟ้า สีขาว และสีเหลืองค่ะน่ารักไหมคะ ถัดไปก็ถึงคิวน้องแมวเหมียวคิตตี้ ใช้แผ่นพลาสติกรูปสี่เหลี่ยมกับกาววิปครีมสีชมพู ตกแต่งในโทนสีน้ำเงิน สีฟ้า และสีชมพูค่ะ หุย น่ารักจนใจเจ็บ ต่อไปก็ตาน้องคุโรมิ มาพร้อมกับแผ่นวงกลมกับสีม่วง ตกแต่งในโทนสีม่วงขาว ออกมาน่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยน้อง My Melody มาพร้อมกับแผ่นรูปหัวใจกับกาววิปครีมสีขาว และตกแต่งในโทนสีแดง สีขาว และสีชมพูค่ะ น้องไมเมน่ารักมากๆเลย เห็นแล้วใจละลายเลยค่ะ เพียงเท่านี้ พวงกุญแจสุดน่ารักทั้งห้าของพี่ลูกจ๋าก็เสร็จแล้วค่ะ สาวกซาริโอต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆเลยค่ะ ไหน ใครชอบตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกพี่ลูกจ๋ากันนะ แล้วอย่าลืมติดตามพี่ลูกจ๋าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน